มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลางมาแล้ว
พวกไว้ไปไหน อ้าวคิว
เก็บสี่
เอ๊ะ
โอเคครับผมสวัสดีครับมาจัดขายนะครับมาวันนี้มาเล่นห้องบอมแมทเกมครับอาวุธไม่เกิน เจ็ดจุดห้า ดาวนะรอบนี้ผมมากับปืน
บีบียิงตัวฟรี
แบ็กบอร์ด HK นะครับ
หำของแกยังไงล่ะ
บีบียิงตัวฟรี
โอเค คิดว่าแบบ speed อันนี้
เล่นนะแต่ขี้เกียจปิดคอมเปิดคอม
ขออนุญาต
เปิดคอม
หรือเปล่า
ดักแล้วกันนะปืนนี้เป็นปืนที่
ขี้เกียจเปิดคอม
ไม่มีเป้านะเพราะฉะนั้นมันจะ bug ยิงตรงนะเราก็จะ
งั้นก็ไม่ต้องเล่นหนูนอนแค่นั้นแหละ
ไม่น้องบีบีเปิดคอมแต่บีบีมองไม่เห็นสระเอบีบีขอทวด
ซูมเล่นอย่างนี้เลย
<laughs>
เออมองไม่เห็นจริง
มา
ไอตัวตัวอักษรมันอยู่ไกล
จะขอดักนะครับ
ใช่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 อักษรมันตัวเล็กกันเนาะทำให้บีบีมองไม่เห็น
แล้วเหมือนยาวจะมาปะ ลืมเปิดเสียงในเกมวะ
โอ้อะไรบ้างสิบเจ็ดครับ ใครเขาอยู่บันไดเลื่อนนะ
ยาวมาแล้ว
ไม่ใช่ปัญหา แก้แค้นให้แล้ว I love you
อยู่นี่แล้วอยู่นี่โอเคครับฆ่าไป สามตัวนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
เก็บสี่
ยู เอ ยู เอ ยู เอ
นั้น
ซุมบาอยู่ไอเนี่ย
คุณโบไม่ให้
ว่าไง ติดตั้งเกมยัง
ไม่ให้
ห้องเห็ดอ่ะ
ไม่เสร็จเลย
เขาสุ่มแบบนี้อันตรายพอสมควรนะครับ
อ๋อทุบโต๊ะลูกคุณโบอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยตะกาย
จำชื่อพี
นอนบ้างนะเอาจริงๆอ่ะ
คิดถึงพี่ คิดถึงพี่โบไง
อือ
ห้องเห็ดไอห้องเพชรห้องเพชรห้องเพชรเร็วเร็วเร็วหลังเข้าหลังเข้าเร็ว
อือ
จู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 
จุ๊บเมงจุ๊บเมงเอ้ย
นะทุลักทุเล
เราจะวิ่งกันเรื่อยๆเนี่ย
กระต่าย
นี่แน่นี่แน่
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะเพราะมีบาร์ถ้าเราสู้ไม่ได้ก็หยิบบาร์มาเหมือนเดิมนะแต่ด่านนี้ผมก็เล่นไม่สุ่มไม่ค่อยโดนแล้ว
น้องกระต่ายดำ โอ้ยเป็นสิบกันนะเราอ่ะ
พูดของไงอยู่ อ่ะกะเอามา
เชียแล้วผมดันเลย
โอ้ไม่มองตรงไหนก็ไม่รู้
ที่มองบีน่าจะมีนะ
ตายนะ
น้องก็หลอกเคลียร์มาให้เลย
อ๋อเราไม่เคลียร์ใช่ไหม
สวย
โอ้บีขยงครับ
นาทีนาที
จับเคลียร์มากะเอามา
มา
เล่น
เรา
พอตีนะพี่
บอกเลยว่ายิงรัวๆครับ
พี่อ่าผิดจุดไปหน่อย
ดูนักเตะเซเลบจี้บ่อยเลย เห็นตูดใช่ไหม
รหัสอะไรนะเด้งจีน <laughs> มันมีรหัสอะไรเด้งจีนด้วยเหรอมันดีด้วยเหรอ
มาแล้ว
เอาพีวีบีไปไหนแล้ววะ
ขอตัวก่อนนะครับ
พีวี
พีบีปิดไมค์เม้มปาก
เจ็บแล้วเจ็บแล้วสวย
โอสี่ตัว
เป็นตัวโอใช่
มาแล้วเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะลองตัดทางด้านกลางดูนะครับ
ถามไง
ขอตัวก่อนครับฝันดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวคนคนนั้นที่เขาไม่ยอมเปลี่ยน
เขาอาจจะไม่วิ่ง
item ให้บีบีอ่ะเขาจะเข้ามา
ใช่
มีอยู่ไม่กี่อย่างอ่ะศูนย์สี่ตัวกับโอสี่ตัว
ครับ ก็งงอยู่
เหลืออีกกี่โหมดครับพี่บีบี
กลางซ้ายมีครับ
เอ่อ เหลือโกดไม่ไฟ ไม่ไว ไม่เอาไวไฟ กับมัมมี่ปิดบอมครับ อัปเดต part ตอนนี้เป็นโอสี่ตัวนะครับ ระหว่างตีน้อยกับพี่โบอะไรอร่อยกว่ากันครับเป็น
โอ้โหเจอปืนบั๊กเหมือนกันครับ
อุ๊ย
เจ็บแล้วเหลือสิบเหลือสิบ
สวัสดี
อยู่ทาง
อร่อยต่าง
ครับน้องที่ค่
ห้องเห็ดสามตั
กัน
ะ
วเลย
มันอร่อยต่างกัน
ไหนบ้าง
เอาใหม่ครับ
ให้แอดโบไปพักผ่อนเพราะว่าเขายังลงเตียงมาไม่ได้
วิ่งเข้าเหมือนเดิม
โอตัวเล็กนะครับ ไม่ใช่โอตัวใหญ่นะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วเหลือสี่สิบเจ็บแล้ว อยู่เนียนบีทีครับอยู่เนียนบีทีหามกระโดดตรงนี้ยิงบนหัวได้เลยกระโดดตรงนี้ยิงบนหัวเลย
เอสตัว
อ่า เรียบร้อยหำ
เขาทำอะไรอ่ะ
เรียบร้อยหำ เกมเมื่อกี้เพื่อนเราเล่นยาวพอสมควรนะครับมาแล้ว มาใหม่ครับมาใหม่ เมื่อกี้เจ็บมากเลยครับ อยู่ทางยาวเยอะ โอ้ย เอ้าเด้งจีนเฉย
เล่นจีนระหว่างโดนยิงโอ้โหบีบีนี่มากับโดนจริงๆเลยนะเนี่ย
<laughs>
หนูเล่นจีนเหรอลูก
มาครับเด้งหลุดไปทีหนึ่ง เพื่อนเสียศูนย์แล้วครับ เราเล่นดักดีกว่าทีนี้ เราน่าจะดันไม่ได้นะ ทีเราไม่สมดุลแล้วฝั่งนู้นตัวยิงค่อนข้างที่จะเยอะกว่า ตายไปหนึ่งครับ เดี๋ยวผมมาทางบีแล้ว
ยังปิงไม่หยุดอีก
เดี๋ยวดักอย่างนี้แล้วครับ
จริงๆเราเข้าไม่ได้เลยครับโอเคเดี๋ยวรอรอแมตช์ต่อไปนะ
ออกใหม่รีเน็ตใหม่เลย
น้องนัดก็น่าจะมาช่วงแมตช์มัมมี่มั้งถ้าพี่จำไม่ผิด หัวหลัก
สวย มันจะลงทางบีปะ วาง A ครับวาง A ตายไปหนึ่งครับ
ไม่น่ารอดหรอกหามคุง ถ้าเจอบีบีอ่ะ
โอ้โหยิงไปโดนหัว รถเหลือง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 
วันนี้คนเยอะ
รถเหลือง
คนหลุดแบบไม่เกิน ต้องดูว่าเขาถือปืนอะไรเข้ามา
ตอนนี้สกอร์เราค่อนข้างที่จะสู้ยากครับเพราะ
เอ้า
ตัวยิงเราก็ค่อนข้าง
เพิ่งเห็นว่าตั้งใจยิงมาก
น้อยเลย
แต่ก็ตั้งใจพูดเหมือนกัน
โอ้โหยิงไม่ตายเลยสักตัว
บ้าง
มาครับคนน้อยกว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยนะ
อย่า จับ รอเจอแมรี่
กันไฟหมดอายุเหรอ เออเนาะไม่ได้เป็นเกมกัน เอ้า
ตายไปหนึ่งครับ โอ้โหกลางขึ้นกลางขึ้น กลางวิ่งสามตัว อุ้ยสวยอยู่สี่ตัวเมื่อกี้ เราไม่รู้ว่าเราจะเล่นยังไงแล้วทีนี้
แบบเดือด
นั่งขำน้ำลายไหลเลย
ลาย
คือถ้าว่าเราเล่นยากมากครับจะดันขึ้นก็ไม่ได้เนาะเพื่อนเราก็ไม่ตามนะครับ
คำเดียวลั่นสตรีม
เรียบร้อย
เฮ้ย
บาร์กลางครับ
เดี๋ยวหายใจกันก่อนอย่าเพิ่งอ้วก
แล้วเหมือนกลางจะวิ่งเนี่ย
จะไปเล่นนั่นเกี่ยวกับความรัก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกลางมาแล้ว
อ้วกไว้ไปไหน อ่าคิวคิว
ถ้าตัดไม่ออกมานะ
กู
เจ้าฉลามโดนบีบีซวบแล้วนะ
ไปสาม
ซวบแน่
เก็บสี่ บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนบันไดเลื่อน
ฟ้าปืนในตำนาน
นึกว่าเพื่อนยิงได้เลยเมื่อกี้ ซ้ายชาร์กซ้ายชาร์ก ซ้ายชาร์กชาร์กชาร์ก
มีแบบกดกด F กด F เพิ่มเลือดชุบเลือดได้ปะ
มันเอจะเข้าปะ
ไม่ถูกใจเลย
พีทีลงไปแล้วครับเมื่อกี้
กด F
เมื่อกี้เสียงยาวด้วย โอ้ ทาบิ้ง เล็งซ้ายอยู่ขวาออก
หนึ่งแดงเขายังแบกอยู่นะเธอ
ก็พอเขาหลุดไง
เออก็จริง
ไปครับ
เกมดีพัฒนาดี พัฒนาให้คนไม่เคยเด้งเด้งได้
อืมได้สวบฉลามลงไปลากกินในน้ำแล้ว
โอเคครับตอนนี้คือเล่นค่อนข้างยากเลยนะ แบบ ทีมมันไม่ค่อยสูสีกันเท่าไหร่แต่เราก็เต็มที่ <laughs> เปิดไฟบอกจุดก็แล้วเพื่อนก็เล่นไม่ได้
จริงบีบีตายเนาะใช้เวลานานและหลายวินมากเลยอะหำคุง
จะเอพี่จัด
ไปอีกเลย
โดนตดไปซะ
ว่าเป็นคนชอบดม
กลางกลาง
และและปัญหาคือมองไม่เห็นมันไม่มีควันนะตรงนั้นนะ และตรงนั้นมันไม่มีควันนะ ก็ไม่รู้ว่าป่าอะไร
มันจะอยู่เอนะ
หน้าหวงหวานเขานะครับ
แล้วมันจะอยู่เอจริงครับแต่ผมกำลังไป
น่าจะเปลี่ยนจากตดเป็นชะนีไข่ได้ไหม
อื้อ
ชะนีไข่ ถ้าถ้าถ้าละมุนกว่านี้ก็ ของ
โอ้โหเกือบตาย
สวยครับ
<laughs> มาเราน่าจะยิงได้สักตัว
ไอเทม
คือเรียก
อ้าวตลาดนะเหรอ
บันไดบันไดบันได เดี๋ยวผมวิ่งไปช่วย ทางยาวเดี๋ยวมันยาวจะมา
ไม่ต้องอารมณ์ร้อนนะจ๊ะ เอ้าขอบคุณมากโอ้โห สวยสุดๆเลย
สวยเพื่อน
ตายเต็ม บานเลย
โอเคสวย โอ้ย
แหกหลังแตก
ปืน
มีคนแบกก็ดีขึ้นเยอะเลย
ปืนโกงก็ใช่ว่าจะทำให้เล่นง่ายครับ
ถาม ข้าวกี่สักคำ
<laughs> ไอเทมมันเท่ากันนะ
ใช่สิอยู่คนละทีมนี่นี่
ยิงร้อยตายล้าน
โอ้โห
โอ้โห
โดนทีเดียวตายเลยมันนี่ <laughs> เอสองตัว
เติมจะทนไม่ไหวแล้ว
เอามา
มาเราห้าต่อสิบสกอร์น่าสิ้นหวังมากตอนนี้
นิ้วยืนตีกันนิ้วก้อยแล้วเอาแล้ว
พี่บีฟังเพลงเด็กแว้นจังเลย อ๋อ มันขึ้นว่าไม่ติดลิขสิทธิ์พี่ก็เลยเปิดเลย
ผมควรไปช่วยเททางยาว
นี่ไม่ใช่แนวพี่ พี่พูดเลย
ท่านไหนมาบอกนะ
เดี๋ยวผมชอบอะไรนะไก่จ๋า
น่าจะทางบีวะ
ไก่
หรือเพื่อนเราดันไม่เฉยวะ
จ๋า รู้ไหมว่าเสียงใคร รู้อายุเลย
เกิด
สวยครับ
เกิดเกิดเกิดตัวหนึ่งเกิดตัวหนึ่ง เกิดตายแล้วใช่เปล่าไม่ใช่ตายแล้ว
เอ๊ะหน้ากันสองตัวแอะ
โอ้ย โอ้โห ไม่ตายเหรอ
โดนพี่วิธีการมาแล้วบอกเลย โดนแน่แกโดนเล่นแน่
บี ทีเอส เว้ยอ้าว
สวย
สุด บี ที เอส วีโอ้โห
สวย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังหลังให้เพื่อนนะครับ
ดีนะพี่จัดไม่หยิบบาร์
กายอยู่เลยเนี่ย
ถ้าพี่จัดหยิบเนี่ย
เริ่มเห็นแววอะ
น่าจะไม่ได้เกิด
ที่ไหนวะ วางเต้ย มันจะยาวอ่ะ เสียงเพื่อนครับ มันก็กลางแหละ มีวิ่งอยู่สามทางครับ วิธีวิธี
เซนเกมดีแต่ยิงไม่โดน
สวยครับผม มา เรา ยิงมุมซ้ายได้เลยเนี่ยทะลุเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนทาง B นะครับ
ไอ้นั่นไงอะไรนะ
เข้า A ปะ
ดีเวทก็เร็ว อ่า
โอ้เพื่อนดันขึ้นไปขนาดนั้นครับ กำลังไปกำลังไปมียาวตัว
เมื่อไหร่จะโก้จะเอาซองยิงยัด อืม ต้องอ่านใจเนาะ
อยู่เกิดแล้วหมดเลย
ล่าสุดมันจะยาวนะ
ถ้าเปิดตกเกิดเด้อ
ใจเย็นไม่ต้องล่าไม่ต้องล่า บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนล่าสุดบันไดเลื่อนลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันบางเห็นไอเทมเฉยๆเปล่า
สวยครับ
อืม
มาแล้ว หวังว่าเราจะทำให้ เกมมันสูสีขึ้น
อ๋อมีหมวกด้วย
บี ที เอส เยอะ บี ที เอส เยอะ
เออ ใช่
บี ที เอส กับกลางเทียบเลยห้าหกตัว
ขออนุญาต
ไม่
เจ็บเจ็บแล้วกลางซ้ายกลางซ้าย
สวัสดีครับ
โอ้ยกลาง
สุ่มไม่โดนแล้วทุกคน
ขวา
เพลงชักนานเลยนะ
ไม่มีใครดูเอนะ
เข้าเลยละกัน โดนเทสไม่มี บี ที บี ที ตัวนึง บี ทีตัวนึง
วางไหนอะ
อืมเอเลย
มี บี ที อยู่ กลางตัวนึง กลางตัวนึงกลางตัวนึง กลางตายกลางตาย
ชีวิตตาย เชฟผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วไม่ไหวแล้วเต็มที่แล้วนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ